ถ้าแวะมาอยุธยานะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กนะคะ อยู่แถวๆบึงพระรามค่ะ ก็ซื้อเบาๆค่ะ สิบห้าถุง เกี๊ยวทอดนะคะ กับกากหมูอีกอย่างละห้าถุงเนาะเบาๆ
ก่อนจะเข้าบ้าน ไปหาตากับป้า ถ้า ถ้าคลิปอ่ะมันมีกลิ่นอ่ะกลิ่นออกมาได้อ่ะจะบอกได้มากเลย สายกินเนื้อ หอมมากคือ มานะต้องก๋วยเตี๋ยวป้าเล็ก เตี๋ยวเรืออยุธยาอ่ะชื่อป้าเล็กไม่ใช่เหรอป้าเล็กใช่ หอมมาก ใช่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแต่ที่นี่นะ คือหมูก็อร่อยแต่ถ้าคนชอบกินเนื้อคือถ้าเอามาเปรียบเทียบกันสองอย่างน้ำเนื้ออร่อยมากหวานมาก แล้วมากินรับรองค่ะไม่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 ผิดหวังแต่ถ้ามาเที่ยงหรือมาสิบเอ็ดโมงทำใจนะคะเพราะคนเยอะมากนี่ขนาดเราไปช่วงประมาณเออเออประมาณเก้าโมงก่อนเก้าโมงหน่อยๆคนก็เริ่มมาละเริ่มมาเรื่อยๆละคือของเขาดีของเขาอร่อยค่ะ หอมมากหอมมากหอมมากจริงๆคือได้กลิ่นแล้วแบบ หิวอะ
ค่ะ ข้างในบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าไปเช้าๆค่ะ ก็จะมีที่นั่งแบบไม่ต้องรีบเนาะ แต่ถ้าสายหน่อยนะคะ ช่วงคนที่ทานข้าวกันก็ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ย หรือเที่ยงเนี่ย คนจะแน่นมาก แต่รับรองค่ะ อร่อย ชิมก่อนปรุงนะคะ สำหรับต่ายเนี่ยแทบอร่อยไม่ต้องปรุงได้เลย ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ แวะมาอยุธยานะคะ search ที่ Google Map ได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ